สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก การงานการเงินชีวิตรักของคุณ มากันที่ราศีถัดไป 1-31 ธันวา มากันที่ราศีเมษค่ะ มากันที่ราศีเมษ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ โอ้ เมษจ๋า Wheel of Fortune จักรวาลมาแล้ว จักรวาลเปิดทางเราไหมมีโอกาสใหม่ๆนะคะ ในชีวิตช่วงนี้โอ้ ถ้าที่ผ่านมาเจออะไรที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์มา มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนแปลงงานการ โอกาสใหม่ๆกับชีวิตที่คุณจะสามารถพลิกฟื้นได้ รอสักหน่อยเมษ รอสักนิดนึง ระวังในเรื่องสุขภาพร่างกาย ล้มหมอนนอนเสื่อไม่สบายเข้าโรงพยาบาล อ่ะ มา เป็นการพยากรณ์ 1-31 ธันวาของราศีเมษค่ะ มากันที่ไพ่ใบแรกของคุณเลย ไพ่ใบแรกเป็น Wheel of Fortune จักรวาลมาแล้วจ้ะ ไพ่ดีนะ ตำแหน่งดีด้วย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้กำลังจะบ่งบอกว่า ตอนนี้ชีวิตคุณที่ผ่านมามันมี10ดาบ มีแต่เรื่องไม่ดีไม่ดี มีแต่เรื่องซวยๆซ้ำซ้อน มีแต่เรื่องอะไรก็ตาม ชีวิตคุณจะพลิกฟื้นขึ้นมา บางทีชีวิตของคุณเราอ่ะมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะจ๊ะ มีทั้งบวกทั้งลบ มีทั้งแย่ มีทั้งดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าก่อนหน้านี้คุณเกิดความยากลำบาก ไม่มีหนทางก้าวเดินต่อไป แต่ตอนนี้ชีวิตหลังจากนี้เป็นต้นไป มันจะมีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้เพิ่มเงินเดือน หรือทำกำไรจากการค้า ถ้าทำงานเกี่ยวกับครอบครัวก็จะได้เขาเรียกว่าก็จะได้มิตร แล้วก็มีเรื่องที่น่ายินดีข่าวดี ชีวิตคุณหมุนไปแล้วค่ะ หมุนไปในทิศทางที่ดี เกิดการเปลี่ยนแปลง บางคนย้ายบ้าน ย้ายงาน ย้ายการ หรือบางคนย้ายแผนก หรือบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้น อยู่แผนกเดิม แต่ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งก็คือการโยกย้ายเหมือนกันนะคะ การเงินเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นคงในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเป็นโชคดีๆ ที่จะเข้ามาให้คุณได้ลุ้นนะจ๊ะ ไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ของจักรวาลที่เราไม่สามารถ เขาเรียกว่าเราไม่สามารถจะ control มันได้จักรวาลในโลกใบนี้ มันเป็นจังหวะ เป็นเวลา เป็นพรหมลิขิต บางทีจักรวาลกำลังจะบอกคุณว่าให้คุณทนรอ ให้คุณอดทนรอสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ การเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลงความโชคดี เรียกว่า หมดเวลาของความเหนื่อยและหมดเวลาของความอ่อนล้าและหมดเวลาและ มันจะได้เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีโชคชะตาฟ้ากำหนดบางทีเรากำหนดอะไรไม่ได้นะจ๊ะแต่ชีวิตของคุณต้องทนเอาสักนิดหนึ่งค่ะที่ผ่านมาต้องใช้ความอดทน การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันอยู่ที่ชะตากรรมของเราเช่นเดียวกันนะบางคนกระทำดีก็ได้ย่อมรับผลตอบแทนที่ดี มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตา ฟ้าลิขิต แต่ส่วนใหญ่ไพ่ใบนี้มันจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะมาถึงการเลื่อนตำแหน่งการเปลี่ยนงานการได้งานใหม่การโยกย้ายที่อยู่อาศัยซึ่งมีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางที่ดีบางคนเปลี่ยนงานไหมอาจจะเปลี่ยนงานก็ได้งานดีบางคนชีวิตเปลี่ยนไปจากที่มันไม่ดีเนี่ย10 ดาบที่ผ่านมามันไม่ดีเลยมันมีความเครียดมีความกดดันอะไรแล้วแต่ทำพรันมาบอกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่งมีความรู้มีความสามารถเพราะฉะนั้นโชคชะตาอาจจะกำลังบอกคุณว่าที่ผ่านมาน่ะคุณเฝ้าทนต่อปัญหาและอุปสรรคที่ผ่านมาเขาเรียกว่าเป็นบททดสอบของชีวิตต้องทนกับการปรับตัวทนกับการจัดสมดุลในอารมณ์ นั่นแหละตอนนี้เขาเรียกว่าความอดทนคุณ มันได้ผ่านพ้นนะจ๊ะผ่านพ้นไปแล้ว มันก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตของคุณหรือบางคนอาจจะจัดสมดุลในที่ทำงานหรือการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนหรือการประสานงานกับใดเพื่อนร่วมงานที่ดีทำงานได้อย่างราบรื่นหรือการปรับตัวคุณจะต้องปรับตัวอยู่บางคนอยู่ในช่วงทดลองงาน นะจ๊ะ ถ้าถามว่าดีไหมดีค่ะเพียงแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนแข็งและแกร่งเกินไปลองปรับเปลี่ยนวิธีการคิดดูนะบางทีคนเราเก่งเกินไปในการที่ไปอยู่ในที่ที่หนึ่งอย่างเงี้ยบางทีความขัดแย้งเราคิดว่าเราเก่งเราคิดว่าเราดีอะไรอย่างเงี้ย นะก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับคนในที่ทำงานได้บางคนมีเรื่องของการเซ็นสัญญาเกี่ยวข้องกับเอกสารลงนามเซ็นสัญญาถ้าคนมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคุณก็จะได้ ความยุติธรรมความยุติธรรมของคุณแค่อดทนเอาหน่อยช่วงนี้3 เดือน 6 เดือนนี้ค่ะมันจะเปลี่ยนผ่านไปแต่ว่าคุณต้องทนอย่างที่บอก ระวังเรื่องสุขภาพเป็นหลักด้วยนะคะล้มหมอนนอนเสื่อไมเกรน ปวดหัว เส้นเลือดในสมองอะไรอย่างเงี้ยเป็นหวัดเป็นไข้ ประมาณนี้ <coughs> ชีวิตของคุณอะช่วงเนี้ยมันมีความรู้สึกว่าขัดแย้งไปหมดกับตัวเองขัดแย้งกับคนอื่นหรือว่ามีความรู้สึกไม่พออกพอใจในบางสิ่งบางอย่างแต่มันพูดมากก็ไม่ได้ บางทีเราก็ไม่ต้องการที่จะทำสิ่งนั้นแต่เราก็ต้อง ต้องปรับตัวกับสิ่งที่เราต้องเผชิญ เพราะบางครั้งบางทีเราก็ไม่ได้อยากทำแต่ว่ามันต้องทำมันเป็นวิถีที่เราต้องทำ ไม่แน่หรอกอย่างที่บอก Wheel of Fortune เนี่ยโชคชะตาเขาบังคับเขาบีบบังคับให้เราไปเขาบีบบังคับให้เราต้องออกจากที่นี่เขาอาจจะบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เรามันไม่ใช่โชคชะตาของเราที่จะรวยมันต้องไปตรงนู้นไปตรงนี้แล้วมันจะดีมันเหมือนโชคชะตาบีบบังคับให้คุณไปร่ำรวยให้คุณไปดีลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะโอเคไหมการเปลี่ยนแปลงอย่ามองว่าเปลี่ยนแปลงไม่ดีนะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันเกิดการพลิกผันมันก็ดี บางสิ่งบางอย่างอย่าเพิ่งกลัวเกินเหตุว่าโอ้โหมันเปลี่ยนงานอีกแล้วเหรอมันจะโอเคไหมบางคนกลัวเกินไปกับการที่จะเริ่มต้นใหม่กลัวต่อสิ่งต่างๆกลัวกับ การเปลี่ยนแปลงเพราะบางคนทำงานประจำทำงานแบบนี้มาตลอดเราก็ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงเราไม่อยากเปลี่ยนอ่ะเราอยากจะใช้ชีวิตของเราอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนโชคชะตามันบีบบังคับเราต้องเปลี่ยนอ่ะ โอเคไหมอ่ะมากันเรื่องของความรักเมษ ความรักค่ะ ถ้ามองถึงความรักโชคชะตาจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะทำใจได้หรือคุณจะตัดคนเก่าๆออกไปจากชีวิตหรือว่าความสัมพันธ์ที่เราหองแรงกันมาหรือความสัมพันธ์ที่มีขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมันบ่อยนักเนี่ยมันอาจจะ ได้ สิ่งที่ คุณไม่คาดคิด เช่นการพบปะผู้คนที่คุณสนใจแต่ก่อนเคยชอบคนนี้รักคนนี้โอกาสใหม่ๆหรือบางคนอาจจะเป็นการหวนคืนของคนเก่าๆคนพิเศษหรือบางคนอาจจะมีโชคชะตานำพา คนสำคัญสำคัญในชีวิตมาให้คุณก็ได้ นะคะ ความสัมพันธ์ที่บางครั้งมันคาดเดาไม่ได้บางคนเจอรักครั้งใหม่ แต่บางคนอาจจะเจอคนเก่าก็เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกแล้ว ประมาณเนี้ยความรักเนี่ยนะ ถ้าคุณทำใจกับความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์คือความสัมพันธ์ทุกอย่างมีกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะการอยู่ร่วมกันนานๆเราอาจจะรู้นิสัยใจคอกันมากเกินไปอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดามัน มีความเสียใจมีความดีใจเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ ชีวิตคนเรามันอาจจะมีเป็นแบบนี้ลักษณะของมีชีวิตที่ขึ้นที่ลงหรือมีชีวิตที่ นำพาเราไปสู่ สิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะ Wheel of Fortune เนี่ยบางคนถ้ารักครั้งเก่าคุณไม่เอาแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสได้รักครั้งใหม่ที่ดีๆ ได้คนที่โชคชะตานำพามาพบ มารักกันก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะ ไปในทิศทางที่ดีกว่าที่คุณเป็นอยู่ก็ได้นะคะ
คิดอยู่
ไพ่ในเดือนนี้มีอะไรที่คุณต้องระมัดระวังไหมคะความรักเนี่ยนะบอกตรงๆเวลาคุณเจอใครก็ตามมันมีหนทางของมันหรือก็มันมีคุณอาจจะเป็นคนที่แบบรักแรงเกลียดแรงหรือรักเร็วอ่ะชอบแบบโหคนนี้คือคนที่ใช่แต่คนที่ใช่ต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์ด้วยว่าไอ้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะเกิดความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะคนคนนี้มันใช่จริงๆไหมหรือว่าคนคนนี้ คุณเหมือนคุณมีเซนส์รู้ได้นะแต่ว่าให้ระวังไอ้ความรู้สึกวูบวาบหวือหวาในความรู้สึกว่าชอบเจอแล้วชอบเจอแล้วรักแบบเนี้ยระวังหน่อยละกัน สิ่งที่คุณต้องระวังในเดือนนี้ The Chariot บางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางเรื่องของเงินอย่าประมาทในการใช้เงิน ใช้เงินอย่างชาญฉลาดด้วยวางแผนในการใช้เงินดีๆแล้วคุณจะได้หลุดพ้นเจอสิ่งใหม่ๆ ชีวิตคุณ ไม่ต้องระวังหรอกช่วงนี้เหมือนกับแค่คุณอดทนนิดนึงกับสิ่งต่างๆแล้วกันเรียกว่าอดทนกับสิ่งต่างๆแล้วกัน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงแน่โอกาสใหม่ชีวิตใหม่การงานใหม่แฟนใหม่กำลังจะเข้ามาโอเคไหม มาดูกันความรักกัน ความรักในง่าย The Star เห็นไหมที่ผ่านมามันอาจจะเจ็บปวดบ้างมีความรักที่หลงเหลือกับใครอยู่บ้างไปไปกลับกลับกันบ้างต่อไปนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทนุถนอมน้ำใจกันมากขึ้น หรือไม่ก็คุณอาจจะเริ่มตระหนักได้ว่าการอยู่ตรงนี้มันไม่ได้มีความสุขคุณอาจจะละทิ้งสิ่งเก่าๆได้ คุณอาจจะปล่อยวางกับสิ่งเก่าๆจนมองไปถึงสิ่งใหม่ๆในชีวิตได้ ในลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นความรักบางคนรักครั้งใหม่ค่ะกับสองความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ของเก่าที่กลับมา return ใหม่นั่นแหละ เพราะฉะนั้น อยาก แต่ไอ้น่าเป็นห่วงไอ้เรื่องของรักเก่าอ่ะเพราะรักครั้งเก่าอ่ะอาจจะไปให้โอกาสหรือการกลับมากลับไปมันก็คงจะเป็นอีหลอบเดิมอยู่ไหม มันคงเป็นสถานการณ์เดิมอีหลอบเดิมปัญหาเดิมๆประมาณอย่างเงี้ย มันคงจะแบบว่า ไปเจอมันกลับมาดีกันใหม่แต่ว่าปัญหาเก่าอ่ะ หรือปัญหาของความขัดแย้งมันไม่ได้หายไปอ่ะมันก็จะเกิดสักพักนึงมันก็จะเหมือนเดิมอีกลักษณะแบบนั้น นั่นแหละสิ่งที่คุณควรระวังแต่ถ้ารักครั้งใหม่ลองดูค่ะคนเราต้องค่อยๆคุยกันก่อนถึงจะได้รู้ว่ารักครั้งใหม่จะดีไม่ดีโอเคไหมแต่โอกาสของรักครั้งใหม่อาจารย์ว่าน่าจะดีนะไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ของจักรวาลที่คัดสรรสรรสร้างคุณและเขาให้มาเจอกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ